เทรลเบลเซอร์รุ่นนี้น่าใช้มากครับ แต่เวลามีรถมาขาย ไม่ค่อยจะมีคนสนใจ อะไหล่หาได้ทั่วไปครับ ศูนย์ก็ยังมีให้เบิกอยู่นะครับ ในส่วนของศูนย์ใหญ่ที่ราชเทวี เบิกอะไหล่ได้ตลอด ใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางนั่งสบาย ตืด นี่เป็นรถที่บ้านใช้งาน ก็ดูแลปกติใช้งานได้สมบูรณ์ ครบ สวยกว้าง ใหญ่ ใหญ่มากครับรุ่นนี้ น่าใช้มากเพราะมันกว้างครับ เป็นรถครอบครัวเป็น SUV แล้วเป็นดีเซลด้วยนะครับ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องอะไหล่ แต่ต้องบอกเลยว่า น่าใช้ กว้างมากรุ่นนี้ อะไหล่เยอะครับ ไม่จุกจิกด้วยนะ ถ้าใช้อยู่ประจำจะรู้เลย สวยครับ ตอนนี้ที่เต็นท์ผมมีสีดำคันหนึ่งเผื่อใครสนใจ มาดูได้ แต่อันนี้เป็นรถที่บ้านใช้งานครับ